เจ็ดหมื่นซื้อเลยมันบ่ตัดสินใจซื้อเลย โอ้ยสาวสองตัวบอกใหญ่เนาะ
ได้ป่ะ
ตัวนี้สามสิบ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
สามสิบ
นี่เด้เพิ่นลงบินเหรอ ผู้ใดลงเร็วได้เร็วเด้ อันเด้ เจ็ดหมื่นบาท
เอาเลยรังได้
นั่นเด้
ใบđi nhân cửa bà
เออ
Thằng tôm nhưng mà thằng sáng trả bao tiền nữa.
นั่น
Bay đi mình cái thỏi nữa.
จักเว้ายังบ่รู้เพิ่นดอก
Anh em nói như nói cho
โอ้
Mỹ nó trả chắc có một cái.
Đêm nay anh trả thật thấu đi mua cái anh trả được một anh dư bảy bảy nghìn anh bảy ba nghìn.
เอาละเงียบเอาละกันแล้ว
เปลี่ยนแล้ว บ่รู้แล้วดอกนี่
กูรู้เรื่องแล้ว
เออเว้ากันโลดติ ต้องใส่ต้องใส่มันแปลแล้วสิญาติกันซื้อบ่ ผู้นั้นซื้อตัดบ่หรือจังไดบ่เป็นบ่ซื้อนำกันบ่
เราหยิบกัน
บ่มานำกันอยู่
หยิบตา
โอ้เขายิบให้กันอยู่ ส่งซิก
เออ
มีซิกเรื่องเวียดก็มีซิกคือกันเนาะ
เราก็ส่งหยิบใส่กัน
โอ้ต้องสังเกตอาการนำเนาะ อืมอืมอืม
มามาต่อ
บ่
ซื้อไป
โอ้ ผมว่ามาหลังเขาบอก
ซุ่มนี่สิเอาเราคิดขาย
โอ้เนาะ เจ็ดเจ็ดหมื่นพี่น้อง เจ็ดหมื่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วสรุปแล้วจะมันคุยยังกัน
หมื่นบาท
ฮะ รูปรูปหมื่นพุ่นบ่เจ้า
แม่นบ่
แม่เนอรูปหมื่นต่อตะเวนแล้วว่า
ง่ายตายแล้วนะ มันบ่ถึง
อืม รูปหมื่นหนึ่งว่าซั่น เจ็ดหมื่นบาทพี่น้องเพิ่นซื้อกัน อืม ซื้อแล้วเด้เจ็ดหมื่นพุ่น พระเจ้าออกกันแล้วพี่น้อง แล้ว
Sướng cái sướng cái cái gì cả con bò nữa.
อัดกันพี่น้องมันได้เถื่อก็ต้องแบ่งกันเอาผู้เดียวว่าได้ดิ ต่อน้ำกัน นี่ ผู้ใดจะเอาตัวใดตัวใดเสียเปรียบนี่ ตัวใดใหญ่กว่าไผนี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าบ่ หรือตัวนี้ใหญ่กว่า
แม่ขายง่ายกว่า
โอ้แม่ดีกว่าติ ผมว่าเอาตัวนั้นมานี่ โอ้ว่าเอาตัวเถก เพิ่นปั่นกันแล้วพี่น้อง แต่คือคนละตัว ต่อน้ำกัน เวียดนามเพิ่นมารับซื้ออยู่ทางอันพี่น้องเป็นพ่วงเด้ รับซื้ออยู่ทางตลาดโคกเจริญอันนี้ฟังนี่เป็นงัวพี่น้องเป็นงัว เพิ่นก็ซื้อหลายอยู่เด้ นี่พี่น้อง นี่ละเวียดเพิ่นซื้อไส้นี่ละ ไส้ละหมื่นไปปลายนี่เนาะ จักบาทปัญญาน้ำเจ้าน่ะ สี่โตตัวละหมื่นบ่ โหหมื่นกว่า นี่พี่น้อง ล่อขึ้นรถขึ้นรถแล้วผมว่าจะได้เงินนี่
แม่นครับแม่น
ซื้อแล้วบ่ขึ้นรถเรียบร้อยจะได้เงินพี่น้อง แดงๆมากก็ไปเวียดนามบ่เนาะ เท่าไหร่ขายเท่าไหร่แดงๆน่ะแม่ลูก ฮะ หมื่นสามนี่พี่น้อง ตัวนี้ดิ สิบหก หมื่นสามหมื่นหกพี่น้องไปเวียด พอใหญ่เพิ่นทั้งเจ้าจักบาทนี่ ฮะ หมื่นแปดห้าร้อยนี่พี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท เวียดนามพี่น้องอุ้ยโทษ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 ไปเวียดนามเวียดนามเวียดนามพี่น้องรถพ่วงเด้ เขาเจ้าก็มาซื้อให้ทุกนัดนั่นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าเน้นอ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจ้อยเขาเจ้าบ่ซื้อเด้ เขาเจ้าสิเน้นอ้วนๆพี่ๆจังหน่อยหาจ้อย จ้อยก็บ่ได้ราคาแต่ว่าเป็นงัวเลี้ยงอยู่เนาะ นี่นี่นี่งามนี่พี่น้องแม่นี่ ไปเวียด
สามหมื่นจะไป
ไปเวียดเขาเจ้าขาอย่างเดียวได้บ่ เนาะจะขาจักเดียวบ่ฮู้เนาะ
ก็อาจจะไปเลี้ยงใน
เขาเจ้าเลี้ยงอยู่บ่เวียดนามมีที่เลี้ยงอยู่บ่ บ่
ลูกเขาเจ้าก็ยังซื้อเนาะ
นี่พี่น้อง หอยเวียดนามมาซื้อให้ทุกนัด เนาะ เขาเจ้ามาซื้อกันอยู่ห้องพี่เพราะว่าข้างไทยมันงัวอะไร เขาเจ้าซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากขายงัวขายควายแล้วเขามาขายพี่น้องข้างตลาดโคกเจริญนี่เวียดพุ่นฟังหนึ่งพุ่นฟังนั้นเวียดคือกันบ่นั่นก็ได้ โอ้นั่นก็เวียดคือกันพี่น้อง นี่ ให้ห้อยบ้านเฮานี่ เวียดให้ราคาดีป่ะ ฮะ ดีกว่าไทยบ่หรือไทยให้ถือกว่าเวียด
นี่เขาซื้อ
มันแล้วแต่โตเนาะ แล้วแต่โตแล้วแต่ราคา ฟังพุ่นกับเวียดคือกันพี่น้องพุ่น ตัวนั้นเป็นแม่มันอันนี้ลูกมัน ที่พี่น้อง ขายให้เวียดนี่แหละจะว่าขายเวียดจะสิขายให้ไผแล้ว เวียดนามเขาจะเอามาซื้อให้ตลอดพี่น้อง ตลาดโคกเจริญพี่น้องด้านหน้าบางพังนี่เป็น เป็นอันนะพี่น้องเป็นงัว นี่ รับบ่อัน ราคา ขายไปไหนราคามันนี่ สิบห้าบ่ แม่นบ่สิบห้าหรือสิบห้า สิบห้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ สิบห้า ผู้ใหญ่บ้านจักบาทน้ำเจ้านั่น สามหมื่นอยู่ตัวนั้นเนาะ มันขึ้นอยู่กับอ้วนกับจอยได้พี่น้อง โค้งสร้างใหญ่ๆก็ได้ราคาดีราคาสามหมื่นอยู่ นี่ เพราะอะไรปัญญาตัวนี้ของเจ้า นี่พี่น้องเขาเจ้าซื้อเวียดเพิ่นมารับซื้ออยู่ทางโคกเจริญ ซื้อไส้นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเขามาขายเลยนี่ไส้นี่ เขาเจ้าซื้อบ่อั้นเลยล่ะนี่ นี่ แล้วแต่ราคาโตมันเด้ตัวน้อยกับ ถือตัวใหญ่กับแพงพี่น้อง เป็นว่าสามหมื่นสามหมื่นก็ได้พ่อใหญ่เตี้ย สามหมื่นสามห้าร้อยบาทนี่พี่น้องนี่เบิ่งเอาโลดดิ ทุนพ่วงบ่ได้เขาเจ้าเอาบ่ได้เอาหน่อยเด้ นี่แม่มันเพิ่นกำลังคำเลี้ยงขึ้นอยู่ เป็นเวียดพี่น้อง เพิ่นนั่นค่ายเพิ่นอยู่บ้านหนองแว้งอ่ะตำบลบ้านเล่า อำเภอเจริญศิลป์ล่ะพี่น้องเขาเจ้าอยู่หันละมองเขาเจ้าซื้อขายกันมองเขาเจ้ามองพักเขาเจ้า อันนี้ขายงัวสำหรับขายงัวเขาเจ้าเอาแต่งัวควายบ่ได้เอา ซื้อแบบมาทุกนัด บ่ว่าวันเสาร์วันอังคารเขามา ทุกนัดพี่น้องแม่ลูก ผู้ใดมีงัวมีควายขนเขามาพี่น้องขนเขามา เอามาขายให้มันเหลือหน่อยลงเนี่ยมันจังได้ราคา นี่พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นซื้อขาย งัวควายตลาดโคกเจริญเช้ายามมื้อเช้าพี่น้อง ผู้ใดมีงัวแล้วแกเขามาพี่น้องเพิ่นรับซื้อให้ตลอด เพิ่นก็ให้ราคาดีได้พี่น้องราคาดีเด้ เอาเขามาขายพี่น้อง จักบาทละนายห่างนั่น อย่าห้องไหมล่ะ ห้าสิบห้าบ่ หมื่นห้าพัน ขายเพิ่นจักบาทบาทนี่ ขายหมื่นห้า นี่พี่น้องเขาเอาขึ้นรถนี่ เต็มทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องนี่เอาเขามารถ วันเสาร์ก็เขามาได้ สุดท้ายจบจบเวียดจักบาทล่ะ
คือเก่า
ฮะ
คู่นี่ขายสามสิบเอ็ดนี่
สองตัวนี่บ่ โอ้
งานรุ่นผมบอกให้แล้วมาให้ผมอีกอยู่
บ่
มันจะคุ้มค่าเบียร์ครับ
สามหมื่นเอ็ด
ครับ
คอยว่าล่ะจะเล่นงัวใหญ่ว่างัวน้อยๆเจ้าเล่นเด็กอ่อนล่ะมันผ่านอยู่ ฮะ
ผมขายเบียร์สามสิบสี่ห้าร้อย
สามสิบสี่
สามสิบเอ็ด
เจ้าซื้อต่อแล้วบ่
ผมซื้อต่อผมซื้อสามเอ็ดก็เบียร์สองของ
โอ้ ไอ้ห้อยพงนี่เป็นหายเด้พี่น้องเด้ เอาเรื่อยอยู่เด้แล้วนอกอยู่เรื่อยอยู่เด้
ครับยาหวานแซงมดลูกสองแผง
โอ้ แถมยาหวานสั่งมาลูกความ โอ้เจ้าละหาซื้อแต่ได้คนมีมาลูกเนาะ โอ้พี่น้องสามหมื่นเอ็ดแล้วมาขายสามหมื่นสี่เพิ่นว่า นี่พี่น้องเพิ่นมารับซื้อทุกนัดล่ะพี่น้องเขามาโลด ผู้ใดมีงัวมีควายเอาเขามาพี่น้องเพิ่นซื้อบ่อันล่ะนี่เห็นบ่ ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้องเอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเงินมองเขาขึ้น เออ
เอาเมื่อคือรถเนี่ยเขาเปิดแอร์รถแล้วมันหำผมสิมันมันมันเย็น
ว้า เออ เนาะ
มันสิหดน้ำกันเหมือนนั่นแหละปันนักแท้แล้ว